ผู้ชนะ
ผมจะขออนุญาตนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับก่อนนะครับ
นี่นะคู่ที่ 3ในสนามที่6ด้วยนะ โอ้โหเอาละนี่ยังไม่เที่ยงเลยครับดู บอสนะจ๊ะนี่ครับมาดูว่าเก๊กฮวยติดมือแล้วสำหรับสตาฟโค้ช
โค้ชใหญ่มาหาบอลทีบีด้วยครับโค้ชใหญ่ครับ อาร์มสเตอร์ดัมมาตามตังทอนข้าไปเหลืองครับ หากโค้ชใหญ่ยังไม่คืนตังทอนให้อาร์มสเตอร์ดัม อาร์มสเตอร์ดัมครับ
เอาละครับไปกันต่อครับบอสนะจ๊ะปาด
แจกนิ้วกลางนะครับ
นี่ครับมาดูว่ายก
รบกวนโค้ชใหญ่มาหาอาร์มสเตอร์ดัมด้วย
ขึ้นมาว่ากันใหม่ ผู้สาประตู ได้ขยับเกมขึ้นมาครับนี่ครับมาดูว่าฝากมาสวยเลยเทิร์นขึ้นมา
เอาครับ มากันต่อครับซ้ายมาครับสำหรับทางด้านนี้ครับบอยยุทธโมโต้
ได้ใส่ขวาตุ้ง แล้วก็ ผ่านมาซุป ตีคานมาเลย
บอยยุทธคาโมโต้ครับแม่ออกมาทางฝั่งขวาครับแล้วจังหวะนี้จะตักเข้ามาได้หรือเปล่า
นี่แหละครับมาดูว่าจังหวะนี้ครับแก้ไขไม่ได้ครับของทาง SK สายขวา ลูกยาวเอาละจังหวะนี้ครับมาดูว่าลักยกหนีหนีแล้วมาจังหวะนี้มายังไม่ได้ขยับไปต่อครับโอ้โหนี่แล้วพ่อแม่พี่น้องครับบอลนะจ๊ะนี่แล้วว่ายังไงฝ่ามา1-2มาจากขบวนในตรงกลางสนามครับยังไม่ผ่าน
ตั้งป้อมไหลเข้ามาแล้วใส่ขวา ไม่ผ่านซ้าย โอ้โห ออกหลังไปครับจังหวะนี้ครับ
SK เอาเลยสันขวา SK ตีบอลเข้าช่องจังหวะนี้ปาดมายังไม่ได้เอาละครับตามมาเกี่ยวจังหวะนี้ก็แม่ไปเข้ามาเล่นต่อ
เอาครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาครับ Meeting Drink
ไป
ยกยาวขึ้นมาครับยังไม่ผ่านประการหลังด่านสุดท้ายครับของทางด้านนี้ครับบอย
เอาละครับมาเดครับมาบอลนะจ๊ะ 8-8ตีขยับมาตรงกลางสนามครับดึงรอจังหวะนี้เอาละครับเติมเกมขึ้นมาสวยตัวยังไงครับของทางบอลนะจ๊ะ8-8ขยับมาซ้าย
ยูทาโมโต้ FC ดักออกข้างทันทีครับจังหวะนี้ครับ Meeting Drink ครับจะได้เป็นบอลทุ่มเข้ามาครับ ทางฝั่งขวาครับแล้วจังหวะนี้ครับเก็บมา
ยังไม่ได้ เอาละครับมาต้องบอกว่า
เปลี่ยนเข้ามาตรงกลางครับไม่มีใครครับลึกไปถึงมือผู้สาประตูครับออกบอลไวทันทีครับเข้ามาทางฝั่งขวา
เกมได้เป็น นี่แหละครับ สำหรับครึ่งเวลาหลังครับ เฮ้ย
สำหรับจังหวะนี้ครับกระชากขึ้นมาครับนี่ครับบอยยุทธ คาโมโต้แล้วซ้ายโอ้ไปติดผู้เดียวกันเองครับมา เอาครับไปต่อครับมามีสัญญาณครับบอกว่าฟาวเสียแล้ว Meeting Drink ครับจะได้เปิดเกมขึ้นมาครับในแดนตัวเองครับสำหรับทางด้านทีมงาน Meeting Drink แล้วนี่ครับดูครับบิดไม่ผ่าน เอาครับมากันใหม่ครับสำหรับทางด้านบอย ยูทโมโต้ FC เอาครับบอยยูทโมโต้ขึ้นเกมมาทางซ้ายครับบิดเข้ามาตรงกลางครับไหลมาแล้วมีพื้นที่กระแทกเข้ามาซ้ายขวาได้หรือเปล่าแม่โดนครับแม่โดนทางด้าน
เอาเสียเวลาทั้งสองทีมเลยครับเสียเวลาทั้งสองทีมครับ
Meeting Drink ครับเพื่อเขาตัดเกมกลับมาได้ แล้วพาบอลขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายผู้สินครับให้เป็นบอลทุ่มเข้ามาครับสำหรับทางด้านนี้ครับทีมงานของ Meeting Drink นะครับ บอลทางซ้ายครับ สั้นๆมาครับมิตริง เอาครับไปครับเป็นทางด้านบอยยุทธ
เอาครับไปกันต่อครับในสนามที่ 3ครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับอีก12 นาที
โอ้โห เปิดมาลูกนี้ครับ